การแข่งขัน BattleSpirits นัดพิเศษที่ร้านแร้บบี้สมายล์ ปิ้ง อ้าว สับได้เลยเชิญสับเด็ก
ไม่
เอาละครับ เริ่มแล้วครับ
เขาเก็บของให้ลงเนียวเฟรม ตีมาปุ้ง หาย นั่งยิ้มละเปิดเจอเนียวเฟรมเนียวเฟรมเนี่ยตีมาปุ๊บ บุ้ง
มันก็แซง
เริ่มก่อน
ไม่ไปด้วยเหรอ ไม่ไป
ลง
เกียร์เกียร์
ไปเร็วอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะ
แล้วก็ผ่านเลย กำหนดกำหนดเลเวลสองเป็นเลเวลสอง
อย่าอย่าม้าม้ามั่วๆนะเปิดเจอ
เลเวลสองบอกว่า เมื่อเราเสีย life ทำลายสปิริตหนึ่งตัวที่ บี พี ไม่เกินเจ็ดพัน
โอเค
ผ่านเลย บอกว่าเมื่อทำลายหายไป ถอดคอสามแม็กหนึ่งตัว
โอเค
ก็โอ้โหไม่มีความแตกต่างนะญี่ปุ่น
ดอก
เขาต้องเขาต้องมา
ปล่อยไว้ก็ได้
บ้านมาจัดการเนียวเฟรม
ในสุด
อีกใบหนึ่ง
มันบอก
ยิงสองใบผลให้เกิดซ้ำซ้อนถูกไหมให้ผลเกิดซ้ำซ้อนได้
บ้านยิงได้หนึ่งตัวนึงจะจัดการ
หรือยิงทีละสองใบเลยทีเดียว
เก่งเก่ง
สกิล เมื่อลงมาโม่สาม ขุดสปิริตหรือเบรฟเอเนจี หรือเบรฟหนึ่งใบขึ้นไม่มี ผ่านเลย
ต่ออย่างเงี้ยอีกข้างหนึ่ง
อยากโดนข้างไหน
ว่ามอ่ะ
มันต้องเห็นตัวที่โดนยิงในคอลัมน์มันใช่ไหมยิงได้เลยคอลัมน์มัน
ไม่ไม่ต้องถูกยิงขอแค่ว่า
จริงความสามารถเมื่อเชิญคือขุดสปิริตได้
ใช่แล้ว
แต่ไม่มีนินแทส
ก็เดี๋ยวนี้ที่ของ
ยิงคอลัมน์เดียวอีกอัน
ผ่าน
มาเมื่อไหร่เมื่อวาน
ชาร์จเสร็จ
ไม่ดอกของเงี้ย
ไม่รู้มึงไม่เล็งเป้ามึงโดนแถม
สกิลเมื่อเชิญจั่ว
ก็มึงคิดเอา
คนนี้บอกว่าถ้ามีโซคออยู่
ด่านมันใช้
เผ่าสารพิษและเผ่า มังกรคำสาป
แปดตัว
อ่า อ่าบวกสี่พัน ตีหมดเลยบวกสี่พัน
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้โอ้ยิงไม่ได้
ผ่านตลอดเวลานะ
เรียวเฟรม
ตีแหวนเนี่ยติดแซกแซกนี่เป็นผ่าน
ไม่ไม่ตีเลยครับเรียวเฟรม คลื่นเรียวเฟรม
มึงไม่มึงยังไม่ครบเนี่ยมึงต้องใส่บัตเตอร์เบย์
ผมบอกว่า
ค่าคอร์สของจักรพรรดิเทพ
จักรพรรดิเทพทุกใบ
แซกนี่เป็นยิงตัว
บนมือลบหนึ่ง เท็กซัสบอกว่าสปิริตคอร์สแปดบนมือค่าได้ลบหนึ่งแปดขึ้นไปอ่ะ
แปดแปด
ค่าลบหนึ่ง
เจอเจอไอ้แค่หนักหนักกันหนักหนักคุณชอบขอแรงแรงขอแรงแรง
พีจี ทิ้งยูได้พีจีแล้วหายไป
มันเป็นสีตัวสมบัติของมันเป็นมันเป็นตีครับ
จัดไป
ลุกลุกใช่ไหมลุก
จะเหลือ
เดี๋ยวคอเท่าไหร่เดี๋ยวคอห้า
รีบจุง
เหลือคอร์สห้า
คอร์สห้าใจหนึ่ง
ไม่ค่อยรีบเลย
ห้าแล้วสี่จ่ายหนึ่ง
ไม่ค่อยรีบเลย
ไม่ต้องรับแทนเลยแล้วกัน
ปุ๊บ
ไม่ต้องคิด อีคิว่ามา
แท็กสเต็ป
ไม่เคยใช้เลย
เซสีโจมตีเอฟเฟกต์ปิดผนึกเอาโซคอวางที่ไลท์จากนั้น ดึงสามารถเผ่าจักรวรรดิเทพและสิบมงกุฎสามารถโจมตีเล็งเป้าได้ เล็งเป้าไปที่คนนี้
หรือว่าคนนี้
อ่า
บล็อก
โอเค
ไม่แฝง
ไม่แฝงเหมือนกัน
มานะ
จากนั้นเมื่อทำลายได้ ส่งไลท์ตามเจมบนสปิริตลง
เบิร์ดทำงาน
ได้เลย
มาร์คโซโลสองเมตรลงแพ้
ได้เลย
จากนั้นจั่ว
เม็ดสองเม็ด
สองเมตรลงแพ้จ่ายค่าไล่ไล่สามขอห้าลงไปขอคอโรลเม็ด
ลงเซิร์ฟ
ลงเสิร์ฟ
โอเคทำเลย
ชาร์จเสร็จชาร์จเสร็จ
ยืนยืนคอกาวสี่ตัวเต็มลูกเต็มที่บาสห้าหายหมดหายแน่นอนเลย
โอ้ยมึงเด็ดได้
หนึ่งบาท
ไล่สี่
หนึ่งบาท
ถอดคอหนึ่งเม็ด
พอหนึ่งเม็ดจากนั้นจั่วหนึ่งสามารถเป็นเชอร์ไลท์นิ่งชิออน
แล้วเราเชิญเปิดไหม
ต้องมานั่งเช็คใหม่
กำลังคิดว่าถ้าคาเงมันขนาดตอนใช้มีดีวิ่งก็เกอร์มันตามล็อกเลย
ลิโต้มัน
ในเซิร์ฟเวลนั้นเบิร์ดอยู่นั้นผ่านเลย
กูกูไม่หมดเลยดี
เดี๋ยวเราก็หายเลย
น่าจะเป็นล็อก
กูหายไปบานล็อกเลยวะไอ้เหี้ยหายเลย
บาสบาสล็อกตัวเดียวโอเมก้า
ไปเหี้ยแล้วมันหนึ่งสองร้อย
มันหนึ่งล็อกตัวเดียว
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เนี่ยพี่เล่มาใช่ไหมแฟนแฟนพี่เล่มายืนถ้าเป็นเห็นนั้นจริงนะพี่เล่มายืนแฟนดีกว่าล็อกเสร็จ
โอ้ได้สด
ลดเหมือนกัน
ลดเหมือนกัน
ลดสองเหลือเจ็ด
แต่ว่าเป็นคอร์สแปดขึ้นไป
อืม
ลงมายิงรวมไม่ได้สองหมื่น
หนังแมวเหี้ย
ถ่ายถ่ายทำแข่งเลย
เอฟแอสเต็ปอีเจอร์
ร้อนโดนโดนโดนนักตีแกมมา
ไม่แฝด
ไม่แฟช
รับรายไม่รู้
ไม่รู้
ผ่านไหม
ผ่าน
เหลือไลท์เดียวแล้ว
นี่ครับตรงนี้ลงมาไม่จ่ายโซ่ของ
ต้องบอกผิดไหม
สกิลลากดาบจากหลุมนี่สองเม็ด
ไปเลย
จริงๆแล้วแต่มันเป็นเม็ดเดียวแต่ว่าบวกกับชาร์จ
ใช่
แล้วมันลงล่างมันถอดสองเม็ด
ต้อง
ไม่ทำทำไงดีเขามีเบอร์จะอยู่รู้สึกกลัวไหนลองวิ่งให้หน่อยเยียบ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 สามพันเบาๆไม่มีอะไร
พันเบา เบิร์ดหน่อย
มันก็จะมีจีโซนเก็บ
ยิงคนนี้ทิ้งไป ใจคอสใจสอง
ความสามารถทำลายหมื่น ถ้าจ่ายห้าคอร์สได้จั่วการ์ดสองใบ
ผ่านเลย อะไรอย่างอะไรอย่าง ไม่เร็วเอาเราชั่ว
ให้หกสิบห้าสิบอ่ะอีกสิบซอง
อะไรอย่างเบื่อเลย
แล้วก็อัน
อะไรอย่างเงี้ย
สุดยอด
ไม่นะ
ตีหน้าครับผ่านดีกว่า
ก็ไม่ต้องใส่ซองจีโซน
ก็เชิญเขาสู่
ไลฟ์สุดท้ายนะฮะ
มา
ได้สิ
ได้ อิมาจิ
สกิลไล่มาที่จากมือแทรช
อืมมาแล้ว
จั่วสอง
ของจาก เอส ดี ใหม่ของเรา ริวมาจิน
มาเลย
เนี่ยมันก็เอาอันนี้ถอดมาแล้วใส่จบ
มือกี่ใบวะ
มืออยู่สี่ใบ
ซัดไม่ช่วยอะไรเลย
ช่างมัน
เพราะยิง
ไม่ได้
ไม่ได้ บี พี เกิน เจ็ดพัน ทุกตัวแน่นอน
ไล่สอง
ได้ครับ
ห้องสี่
สาม
ขุดแรบหนึ่งไป หรือสปิริตหนึ่ง
เป็นไวเปอร์
เวฟ ที่ไม่ออกข้างนี้ก็ตีก่อนสองเชม
เปิดให้ยี่สิบห้า
บอกว่าไร้สี
ไร้สีนะ
ถือเป็นไร้สี
แฟตหน่อย
ไร้สีนะ
แฟตหน่อยจ้า
แฟตเลยจ้า
โอเค ยิงอิมจินทิ้งไปเลย
อ่าแย่แล้ว ไม่นะ
เจ็ดไลท์เปิดเบิร์ดหน่อย เมื่ออัญเชิญลงมายิงหมื่นทุกตัว
หมื่นหรือต่ำกว่าทุกตัว สุดยอดแข็งแรง
เริ่มทำลายเปิดเลยถอดคอตรงนี้ขอจุ่ม ผ่านเลย
เรื่องสุดท้ายหรือไม่ จั่วแสงมา
แสงวูบวาบ
แสงมาล่ะจั่วแสงมาล่ะ
เอ็มเพลเลอร์ดอจวดสอง
จั่วแบบจักรพรรดิโหยาจกชัด
ใจหนึ่งลง
ไม่ไม่แย่
ลงมาขุดสปิริตหรือเบฟหนึ่งใบขึ้นมือ
ๆไม่ต้องถาม
เอาเอ็กซิซีขึ้นมือ
ไม่นะ
ล้างไม่ดีอีกแล้ว
เบอร์เซต
อันนี้
เอ็นสเต็ปตี
จ้ะ
เมื่อตี
ไล่
ไลฟรีกับสมิงจักรพรรดิและเผ่าจักรพรรดิเทพที่เป็นสีแดงหนึ่งใบในมือ
เอ็กซ์ซีกลับมาอีกครั้ง
เซซีลงมา
โอเค
ของเอกเราใช้นี่เอง
อืมก็เองจริง ตัวแสง
อย่าตกชัด
โอเค
อืมไม่โอเคนะตัวโตบังเอิญมีของในหลุมเอง
แฟดแฟดนะ
แบบเลย
ได้สามเฟชเชน
ได้
บอกว่าในเทอมนี้แล้วเราจะไม่เสีย
ได้
ไม่เป็นศูนย์
ทำไม่เป็นศูนย์จากความสามารถและการโจมตีปุ๋ง
อ่าแต่ว่า
รับไลท์แต่ไม่เป็นศูนย์
แต่ว่า
แต่ว่า
ตีทำลายอยู่ดี
ทำลาย
ถึงจะจะไม่เสีย
มันมี
ผ่าน
ก็ดีแล้วสามแดงตี
ต้องล้างบังคับท
ไม่มีกลัวกล้วยฟรี
ไอ้นี่มันจั่วก่อนหรือเฟซก่อน
จบก่อน คอดอโอเค
ได้สิ
ำไม่กอด
ได้สามขอดาบหน่อย
ได้เลย
คอสองสามเม็ด
หนึ่งชาร์จหนึ่งสองสาม
เรามานี่
ฮัลโหลเวล
ไปเลย
จั่ว
ไล่ฟรีจักรพรรดิเทพแล้วก็หมดประโยชน์แล้ว
ถ้าแม่งยิงแบบมีเกียร์ต้องยิงไม่ให้ห้า
ประมาณ
จ่าย
ไม่คุณอันนี้เป็น
เรื่องของสีไม่ลงแคส
การ์ดเด็ดของประจำ เอส ดี นะฮะ คือถ้าได้ลงปุ๊บ
ต่อไป
ทุกคนเตรียมตัวไปเกิดกันเลยฮะ
โอเค
ฝั่งคอลงแคสเลยเหรอ
สิ่งเป็นลงแท้ก็อืมเขาบอกนะ
นี่สตาร์ทได้เหรอ
ลัตเตอร์ ไม่ใช่เอ็กแลนด์ด้วยนะ
สามกล่องชัด
สี่พันตี
ตัวฟอยล์หน้ากล่องคือเบสพวกนี้ร้องไห้โดนแบบ
รับด้วยพลังชีวิตดีกว่าเปิดเว็บหน่อย
อย่างรอด
จ่ายนะครับ
จ่ายดีครับ เก็บลายยิงด้วยครับ
เออตาย
เกือบไม่รอดนะฮะ
ผ่านเลยครับ
ปฏิหารย์จะมีจริงหรือไม่
เราดูกัน
ติดหน่อยก็ดี
จวน
โอ้โห
แล้วคนยังมาจะทำไงครับ
คุณชาคริตครับ
คุณชาคิดครับว่าไงครับครับอะไรผิดรายการ
นี่จะว่าไปหน้าทำแบบนี้กับแวนนะไม่ลงไม่ลงเพนหลักนะ
ก็ทำได้ นี่คือคลิปแรก นี่มันยังนิ่ง ๆ อยู่เพิ่งมาบ้าๆบอลไฮเกมเลย
โทรศัพท์มันไม่ใช่มา
โอ้ไม่ต้องจ่ายโซคอนะ
เอ็มพีโรรอบสองนะครับ
ตัวจักรพรรดินะฮะราคานิยาจกครับ
เบอร์บอลแน่เลย
ยาจก
ได้แล้วเบอร์บอลแน่เลย เฮ้ยเดี๋ยว น้องเสือลงมา
ใบนี้เป็นการ์ดเด็ดอีกใบหนึ่งประจำ เอฟ ดี นะครับ
เนื่องจากมันน่ารักมาก
มีแค่นั้นครับ
เออเก่งนะมันลบมันจะลบคอนให้จักรพรรดิเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
จักรพรรดิเทพบนมือหนึ่ง
ไม่หรอฮะ
เป็นลดลดสองเหรอ
มี
ลดหนึ่ง
ตามซิมโบ
ไม่ลดหนึ่ง ลดหนึ่งแล้วมันก็โยนซิมโบ
จากสี่เหลือสาม
เออแล้วก็โยนซิมโบต่อ
ก็เทิร์น
อืม
เก่งเนาะ ได้ศูนย์ด้วย
เต็มที่อืมใช่ เดี๋ยวมันจะมีทุกสี
เดี๋ยวนะถ้าว่าศูนย์ไว้นะสามตัวก็จะกลายเป็นลดหก
เราดูกันง่ายๆนะฮะรีวิว เนี่ยครับจักรพรรดิเทพ
ลดหกไง
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้ศูนย์ด้วย
จ่ายสองบอกว่าขุดไม้สี่ลงไป
มีรถ
ลงสนามเสกอัญเชิญเกิดแต่ว่าถ้าหากใหญ่ก็โซคอ
ได้ศูนย์
อัญเชิญไล่หกลงไป
ต้าบอกว่าคอแตกขึ้น
ลดลดหนึ่ง
ลดหนึ่งจักรพรรดิเทพ
สกิลเมื่ออัญเชิญ
จักรพรรดิเทพคอแตก
ขอสามเม็ด
เออ
เลือกแมวตาย
คือตอนนี้ขอแค่ไอ้นี่ขึ้นก็ได้ถูก
มันว่าผมว่ามันไม่รอดถึงเทอร์หน้าแน่นอน
รอบนี้สีม่วงลุกหนักนะครับ
สีแดงจะตายหา
เคาน์เตอร์ครับ
ไม้สี่ครับ
โอ้ย
ขอสี่ไม่ลงแฟลช
แสบดาบครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
โอเค
สองตัวเลยทีเดียว
เหลือละตัวเป็นลดได้ถูกเหมือนกันนะสี่ลง
แปดลบ
สี่แรกสี่อ่ะ
แปดลบสี่
เก่งเก่ง
สามตัวนี้ตายหักเลยนะ
อืมอืม
ไปเจออีแดงข้างนี้นะมัน
มันถอดแต่บนสปิริตอย่างเดียวว่ะ
ครับ
มันถอดบนสนามนะ
บันเทิง
เนี่ยเนี่ยครับบันเทิงครับ
แต่มันบวกแค่ตัวที่มันตอนนั้นมันไม่
บันเทิงครับ
ทำไม
มูโดเก็บไปเลยครับ
เอ๊ะเดี๋ยวว่าเลือดไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับเอฟเฟกต์นี่จะถอดยังไง
เกี่ยวอะไร
ก็ไม่ได้ไอ้ที่เราใช้
ไม่เกี่ยวมันหายไปไม่เกี่ยวกับการถูกทำลาย
อ๋อ move move ได้
เป็น disappear เออ disappear หายไป พอเรามาถูกทำลายก็ไม่เกิด เหมือนโดนยกอะอะไรมัน
ยกเลือดหนึ่ง life ไป reserve ไอ้ดัน
ใบนี้มาตี
อันนี้มันเป็น
ใบนี้มาตีฝ่ายตรงข้ามต้องถอดคอสองเม็ดไม่งั้นบล็อกไม่ได้
อีดันมันชอบใช้ตีตีแล้วก็ move move เลือดหนึ่ง
อ๋อไอ้นี่โอ เดี๋ยว move
ใช่
ต้องทำลายได้ใช่ไหมหรือแค่ตีฮิต
ต้องไลฟ์
ได้สองครับ
ได้
มันเล่นกับซีกุมโนวา
คนนี้
เตอนนี้สีม่วงงอกเต็มบอร์ดแล้วครับ
นี่สีม่วงหรือนี่
ตีครับ skill เมื่อโจมตีชี้คนนี้ให้ตายครับแต่ว่าไม่ถูกทำลายสั่งใช้งานเมื่อถูกทำลายแทนถอดคอลงถอดคอลง reserve สามเม็ดจากนั้นเมื่อตีคนนี้เมื่อ brave โจมตีครับสุ่มที่มือหนึ่งใบ
เอาเลย
ใบนี้ครับ
หงายอยากจะหงายมือให้ดู
ใจจะขาด
ตีอยู่ครับ
คุณชาคริตครับ
แปดใช่ไหม
โอ้โหแม่งทำไมมันติ่มวะ
บี พี แปดพันใช่ไหมฮะ
สองชิมโบ
ยิงไม่ได้นะครับ
ป้าไป
ด้วย skill
ขอข้อสามเม็ดครับ
อืมก็คือจะโดนอีกทีนะฮะ
สิงโตสั่งปลา
เมื่อกี้ใช้ความสามารถเสมือนตาย
นี่ขอสองเม็ดลงแทสครับถึงจะบล็อกได้
เรียนแล้วครับผม นั่นแหละครับท่านผู้ชม
ไม่ไม่ขอจากตัวที่บล็อก
ขอจากตัวที่จะบล็อก
ตุ้ม
รับรายง่ายกว่าครับ
จบครับ
เกมแรก
ขอบคุณครับ
เกมเดียวพอ